โดนัลด์ ทรัมป์ แบนพลเมือง 12 ชาตินะครับ ก็เริ่มวันที่ 9 มิถุนายนนี้ก็คืออเมริกาเริ่มเช้าเมื่อไหร่ก็เริ่มเลยนะครับ คุณโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐสั่งห้ามพลเมืองจาก 12 ประเทศเดินทางเข้าสหรัฐเพื่อ ปกป้องประเทศจากผู้ก่อการร้าย ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เวลา 00.1 น.ของวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายนตามเวลาสหรัฐนะครับ มาดูรายชื่อ 12 ประเทศที่ถูกห้ามเข้าโดยสมบูรณ์แบบ ก็มีอัฟกานิสถาน เมียนมา ชาด สาธารณรัฐคองโก อิเควทอเรียลกินี เอริเทรีย เฮติ อิหร่าน ลิเบีย โซมาเลีย ซูดาน และเยเมนครับ แล้วก็ยังมีอีก 7 ประเทศครับ ที่ถูกจำกัดบางส่วนไม่ว่าจะเป็นบุรุนดี คิวบา ลาว เซียร์ราลีโอน โตโก เติร์กเมนิสถาน และเวเนซุเอลา นะครับ อันนี้ก็เป็นประเทศที่ เข้าข่ายด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ทางคุณโดนัลด์ ทรัมป์เองก็ยังมีเรื่องของการจำกัดการออกวีซ่าให้กับนักเรียนนะครับ ตอนนี้นักเรียนไทยก็กำลังลำบากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเข้าไปขอวีซ่าเข้าอเมริกาลำบากมากๆนะครับ ใครที่กำลังขอวีซ่าอเมริกาฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับ ก็เป็นเรื่องอัปเดตแล้วก็ความวุ่นวายของอเมริกานะที่ยังคงต่อเนื่องกันมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างส่งผลกระทบต่อทั้งตลาดทุนแล้วก็ตลาดการเงินนะครับ แล้วก็ เงินของประเทศไทยตอนนี้ก็ค่อนข้างแข็งค่าอยู่พอสมควรอันเนื่องมาจากความมั่นคงของอเมริกาก็ดูเหมือนจะลดน้อยถอยลงเนาะ เดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ